สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ เข้ามาใหม่ก็มารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้นะคะจัดทรงมาให้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชม นุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับตัวรถนะคะที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะ เป็น Honda City นะคะ รุ่น 1.5V พัดนะ ตัวนี้ได้เป็นรถปี 2017 สำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ เอาแบบฟรีดาวน์นะ จัดหนักจัดเต็มไปเลยผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% นะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตปกติ ไม่มีล่าช้าไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ ออกรถฟรีดาวน์กันไปเลยนะเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันเลย สำหรับ Honda City คันนี้นะคะ ของเขาเนี่ยเป็นรถปี 2017 นะคะ ด้านหน้าก็เป็นการตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ Honda นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย และในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ 4 ขอไข่ชอชิง 4952 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้คันนี้ได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายสำหรับชุดโคมไฟหน้าของเขานะคะ เป็นแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟ และด้านล่างก็มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ในส่วนของตรงนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลย ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับล้อของเขาเนี่ยเจ้าของคนเก่าได้มีการเปลี่ยนมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นล้อแม็กสีทองเข้มนั่นเองนะคะ ก็จัดทรงมาให้พร้อมใช้งานเลยสำหรับรายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อโค้งๆเดิมๆนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลย ต่อมานะคะที่ด้านแก้มก็มีการติดตั้งไฟเลี้ยวนะคะ ที่ด้านแก้มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย กระจกมองข้างนะคะ เป็นการปรับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับฝาครอบสีดำนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย และตัวกระจกนะคะนี่นุ่นให้ดูกระจกบานด้านหน้าก่อน บานด้านหน้าก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ ตัวรถคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะ เรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเลย ขนาดความหนาของฟิล์มก็กำลังดีนะคะ ไม่หนาและไม่บางจนเกินไป มีการติดตั้งคิ้วกันสาดตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานด้วยนะคะ และกระจกทุกบานก็เป็นของเดิมแท้จากโรงงานนะคะ แปลว่ากระจกเนี่ยไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ถัดมาในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ก็ทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บานเลยสำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลย นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขานะ อยู่ครบเลยและสีของตัวรถนะคะ เป็นสีดำสีเดิม ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด และที่สำคัญตัวรถก็ไม่เคยผ่านการตัดต่อมาอย่างแน่นอน ต่อมาในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ จะเป็นน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์ 91 95 E20 E85 เติมได้ทั้งหมดเลย ต่อมาที่ด้านบนหลังคาจะมีในส่วนของครีบฉลาม ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวรับคลื่นสัญญาณวิทยุ กระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ภายในตัวรถ และกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดที่ด้านท้าย ซึ่งเป็นรุ่นของเขาเนี่ยคือ City นั่นเอง ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์ Honda นะคะ ส่วนด้านขวานะคะจะเป็นเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นก็คือ iVTEC นั่นเอง มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียม มาพร้อมกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะเดี๋ยวนุ่นก็จะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถนะคะกดค้างที่กุญแจรีโมทนะคะ เพื่อทำการเปิดห้องเก็บสัมภาระได้เลยนะคะ เขาก็จะเด้งออกมาแบบนี้นั่นเองนะ สำหรับ Honda City นะคะ ถือว่าเป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูที่มีห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้าง เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลยนะคะ เปิดมาด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือกับแม่แรง เดี๋ยวนุ่นจะเตรียมไว้ให้ก่อนปล่อยรถนะคะ ส่วนตัวโครงสร้างด้านล่างนะคะ นี่รอยซีลทางมะพร้าวก็สีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันเลย เม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ อยู่ครบ ซึ่งรับประกันเลยว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน สำหรับน็อตฝากระโปรงด้านท้ายเห็นไหมคะว่าตัวน็อตเนี่ยเป็นสีดำสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คที่ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ อยู่ครบเลย detail รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ที่มาจากโรงงานอยู่ครบ ขอบยางห้องเก็บสัมภาระก็ไม่มีรอยฉีกขาด มาดูกันต่อในส่วนของน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นสีดำสีเดิม ไม่มีรอยถลอกเม็ดอาร์คนะคะ ทุกจุดอยู่ครบ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะ ซีลยางก็ยังนิ่มยังดีอยู่เลยเห็นไหมคะ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่มาจากโรงงานพวกนี้นะคะ เราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเลยนะคะ แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชนนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายก็ไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้นุ่นก็พาเดินดูนะคะ ในส่วนของ detail รายละเอียดรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายใน ซึ่งนุ่นต้องแนะนำรีโมทก่อนเห็นไหม เป็นกุญแจรีโมทนะคะ Smart Keyless มาพร้อมกับปุ่ม Smart Entry แบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถทำการล็อกและปลดล็อกผ่านปุ่มสีดำตรงนี้ได้เลย สำหรับคันนี้นะคะภายในเนี่ยเป็นการตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะนี่เริ่มกันตั้งแต่แผงประตูก่อนนะแผงประตูเขาก็เป็นโทนสีดำนะคะตกแต่งตัดกับสีครีมนั่นเองมือเปิดประตูด้านในทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนี่มีตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง4บานนะคะปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยแต่ว่าจะเป็นออโต้นะสำหรับผู้ขับขี่ ที่ข้างเบาะนะคะนี่จะเป็นเลขตัวถังนั่นเองซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถตรวจได้เลยนะคะว่าเลขตัวถังเนี่ยตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยนะ มาต่อกันที่ภายในนะนี่สำหรับพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดนะคะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะจำนวน1คู่หน้านั่นเอง เรามากดปุ่มสตาร์ทกันดีกว่านะคะเหยียบเบรกนะคะนี่ปุ่มสตาร์ทอยู่ที่ตรงนี้นะคะกดปุ่มนะคะสตาร์ทได้เลยสำหรับตัวรถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 116,000 นะคะ 441 กิโลซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะไม่ได้เขี่ยไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลยถือว่าการใช้งานก็ กำลังดีนะไม่เยอะไม่น้อยเกินไปที่ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับปุ่ม Econ Mode เป็นโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองมาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางนะคะจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงและซึ่งเครื่องเสียงอันนี้นะคะจะเป็นจอ Android นะคะสัมผัสทัชสกรีนเป็นจอทัชสกรีนเนาะแล้วก็สามารถฟังวิทยุ FM AM เชื่อมต่อ iPod ได้ด้วยนะเชื่อมต่อบลูทูธมีช่องเสียบสาย HDMI USB สามารถฟัง CD ได้ด้วยนะคะและที่สำคัญเวลาเรานะคะเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะก็จะเป็นจอแสดงผลของกล้องมองหลังด้วยนะคะ ถัดมาที่ระบบแอร์นะตัวนี้เป็นแบบแอร์ออโต้ปรับความเย็นความแรงอัตโนมัติเลยแต่ถ้าไม่ทันใจเราสามารถปรับความเย็นอุณหภูมิเองได้ด้วยนะคะนี่จะมีช่องเสียบสาย USB นะคะเสียบสาย HDMI แล้วก็มี power outlet ให้ด้วย ต่อมาในส่วนของตัวเกียร์นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นลักษณะทรงตรงนะคะก็ขับได้ค่อนข้างง่ายเลย ถัดมาในส่วนของตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะจะทำให้การดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะภายในค่อนข้างเนียบเลยนะคะกับรถปี 2017 คันนี้ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะมีสาย belt ให้3เส้นซึ่งแปลว่าออกแบบมานะคะรองรับผู้โดยสารเพียงแค่3ท่านนะคะรอยช้ำของเบาะคือน้อยมากๆเลยนะแล้วก็ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้ามาให้ครบจุดทุกจุดเลยนะภายในก็ค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้สบายส่วนเพดานด้านบนนะคะค่อนข้างสะอาดรอยขีดรอยขูดรอยขุยอะไรเงี้ยคือไม่มีเลยนะ สุดท้ายที่นุ่นจะพาไปดูเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของเขานะเขาใช้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC ตัวนี้ได้เป็นขนาด 1,500 ซีซีนะคะ ตัวเครื่องยนต์เดิมๆแห้งสนิท ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ แล้วก็ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ และที่สำคัญไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยนะอ่ะให้ดูใกล้ๆเลยน็อตฝากระโปรงสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอกเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมทุกจุดอยู่ครบนะคะ รอยซีลนะคะ ทางมะพร้าวที่เบ้าโช้คและเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลย ต่อมาที่คานด้านหน้านะคะ เม็ดอาร์คที่คานด้านหน้าอยู่ครบทุกจุดคานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆแบบนี้เลย แต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานอยู่ครบทุกสี เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ ฝั่งด้านขวาสภาพดีสมบูรณ์นะคะ และน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะ และสติกเกอร์ 3 จุด ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์สี สติกเกอร์มอกและสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานอยู่ครบเลยนะคะ ทางบริษัททออโต้ของเรานะคะการันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่า ตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะคะบอกเลยว่า รถทุกคันนะคะ ตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้กับ Honda City 1.5V+ ปี 2017 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 429,000 บาทสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084 004 2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ